ครับก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้ฤกษ์ได้ยามอีกแล้วครับ จะมาทาสีพญานาคครับ หลังจากที่เราก็หกระเหินเดินไปทั่วนะครับ กว่าที่จะได้มาทำงานวันนี้ก็จะมาเพิ่ม เมื่อวานเราก็ทาข้างบนครับ ข้างบนก็เหลือมาถึงข้างล่างครับ วันนี้ก็จะมาต่อช่วงตรงกลางตัวครับ ไปถึงหัวก็คงจะ หลายวันนะครับ กว่าจะเสร็จก็ ชมกันนะครับทุกท่านครับ แล้วก็จะเหลืออยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ที่จะต้องทาต่อไปนะครับ กับบรรยากาศวันนี้ก็ แดดร้อนครับวันก่อนฝนก็รินมานะครับ แต่วันนี้ ท่าทางแดดจะร้อนแล้วนะครับ มันบรรยากาศจะดีๆอย่างนี้ก็เหมาะที่จะทาสีครับทุกท่านครับ ครับเราก็จะทาสีรองพื้นไปก่อนนะครับ ซึ่งก็ ที่นั่งก็ลำบากนะครับ อยู่สูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ มันก็จะเป็นที่แคบด้วยครับ ข้างหลังก็ปัดมาได้ระยะหนึ่งแล้วครับ ก็จะใส่สีเขียวนี่แหละครับ จากว่าเจ้าภาพเขาก็ต้องการที่จะเป็นสีเขียว เราก็ ทำตามคำสั่งครับ ก็จะใส่สีทองนิดๆครับ ครับเราก็จะลงสีทองก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสีแดงในขอบครับ ก็จะไล่มาเรื่อยๆครับ ก็วนอยู่รอบเสานี่แหละครับ ทางท้องด้วยครับ ครับในช่วงบ่ายอากาศก็เริ่มจะเย็นแล้วครับ ก็จะมาใส่สี ใส่ขอบเขานิดหน่อยนะครับ คิดว่าวันนี้ก็คงจะได้ยกนั่งร้านลงข้างล่างแล้วครับ ก็จะมีอยู่ช่วงที่เราจะใส่ขอบของเขาครับ ตรงนี้ก็จะมีขอบสีแดงนิดหนึ่งครับ ก็จะแต่งขอบแต่งอะไรเสร็จเราก็จะ ลงไปเลยนะครับ ก็จะเก็บ ขอบตรงนี้ครับ ครับตอนนี้เราก็แต่งขอบได้แล้วนะครับเหลือจะปัดที่ให้เรียบร้อยนะครับปัดมุมให้เขานิดนึงครับ ตอนที่เราทาสีแดงอาจจะมีที่แลบออกมาแล้วก็ จะใช้สีทองครับปัดเสร็จเขาก็จะเรียบร้อยเขาเองครับ แต่ทาไม่ยากนะครับสีแต่ว่า เราต้องหมุนรอบเสานี่ครับ มันก็เลย หมุนไปหมุนมาครับ ก็ทาคนเดียวครับ นี่ครับเวลาที่เราแต่งเสร็จก็จะ ลงมุมพอดีครับ จะแต่งหมดถึงข้างล่างเลยนะครับ ครับแต่ฟ้าฝนลักษณะคล้ายจะตกนะครับบางทีก็แดดออกบางทีก็มี ก้อนเมฆมานะครับช่วงนี้จะมีฝนตกอยู่หลายที่นะครับ แต่ตรงนี้เราก็ทาได้แล้วนะครับช่วงบนก็จะ ได้ย้ายนั่งร้านลงล่างครับ ก็คงจะ ตรงข้างบนก็เอาแค่นี้ครับก็เสาเดี๋ยวให้ช่างเขามาถ่ายอีกรอบครับ แบบนี้ครับ ต้องลงล่างแล้วครับทุกท่านครับ อากาศครึ้มเลยนะครับช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทาต่อได้หรือเปล่านะครับคงจะยกนั่งร้านออกก่อนนะครับ คงจะ ต้องเป็นพรุ่งนี้ค่อยทานะครับ นะครับก็ทาตรง ลำตัวลงมานะครับก็จะเร่งอยู่2 วันก็จะคงจะเสร็จนะครับสำหรับ ที่เราจะทาสีวันนี้นะครับทุกท่านครับก็ ขอให้รับชมกันนะครับทุกท่านครับ ครับก็จะยังถึงที่ข้างล่างครับ ฝั่งนี้ก็ยังถึงหัวก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับก็เป็นงานยาวอีกแล้วครับ ก็หยุดหยุดบ้างทำบ้างครับ บรรยากาศดีในการทาสีครับใกล้จะสำเร็จแล้วครับ นี่ครับฝั่งเสียนก็ยังไม่ได้สักนิดเดียวเลยครับ ก็เปิดพัดลมใส่นะครับทินเนอร์ด้วยครับทินเนอร์ซึ่งก็ ทำให้เราต้องเวียนหัวอยู่บ้างครับ มาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็ยังเหลือทั้งหมดเลยครับ ก็ทาหยุดๆนะครับแดดร้อนกับทินเนอร์ผสมกันก็อาจจะ มีอาการวิงเวียนบ้างครับ ครับแดดร้อนครับพักระยะก่อนครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะแดดจะ อาจจะถึงนะครับ จะมีสีเขียวสีทองครับเจ้าภาพก็ต้องการที่จะเป็นสีเขียว แล้วก็ตัดขอบสีแดงครับ ก็จะเป็นลักษณะทางขึ้นบันไดครับทางขึ้นบันไดก็ใกล้จะสำเร็จนะครับ แต่ว่าตัวเล็กเราก็ยังไม่ทาสีเลยนะครับตัวเล็กสีตัวที่ทำไว้ ถ้าเสร็จตัวนี้ก็คงจะไปทานะครับ เดี๋ยวจะมีให้ชมนะครับทุกท่านครับ ครับตอนนี้ก็จะทารองพื้นไปก่อนนะครับก่อนที่จะใส่สีทองครับ ก็จะเป็นขอบอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นสีส้มครับเป็นพื้นสีแดงสีทองครับ ตัดขอบที่เป็นเขียวออกนะครับ ตอนที่เราทาเขียวมันก็จะเลอะครับ ครับตอนนี้ก็ลงสีพื้นแล้วนะครับสีพื้นจะใส่ขอบสีแดงครับไล่มาจากข้างบนครับ จะใส่สีทองสีแดงกว่าจะเสร็จก็ประมาณ หลายวันอยู่นะครับเสียนก็ยังไม่ได้ทำ แดดก็เริ่มดีแล้วครับ บางครั้งก็มีแดดบางครั้งก็มีร่มครับลักษณะบางทีก็ฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะครับ อากาศวันนี้ก็ หน้าแล้งนะครับหน้าแล้งก็เป็นปกติครับ ตอนนี้ก็ทาลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็มีอาการอยู่ว่า ทินเนอร์ครับเริ่มจะมึนๆนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ ช่างเขาก็ปิดปากก็เอาไม่อยู่ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับลมมันโล่งครับเปิดพัดลมข้างหลัง ก็คงจะได้เยอะอยู่นะครับวันนี้ก็คงไม่เสร็จนะครับอาจจะเป็นวันสองวันนี้ครับ ก็จะมีรายละเอียดเยอะนะครับตรงยากตรงที่ว่าเขาจะอ้อมเสาครับ ครับก็คงจะต้องปัดขอบน่าจะลงมาได้แค่นี้นะครับอาจจะเพิ่มมา ที่หัวอาจจะใส่ฟันนะครับ อาจจะใส่สีแดงครับเดี๋ยวให้ช่างเขาทำ แต่ก็ได้มาเยอะแล้ว อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับทุกท่านครับ ก็ยังเหลือที่ฟันนะครับกับเศียรซึ่งก็ยังไม่เสร็จนะครับวันนี้ก็ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ ก็คงจะได้แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่านครับกับการทาสีพญานาคในวันนี้ก็ได้งานมาเยอะนะครับจะเป็นวันหลัง เป็นวันนี้วันสองวันก็คงจะเสร็จใน เร็วนี้นะครับแต่ว่าตัวต่อไปก็ยังอยู่นะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมขอบคุณมากครับ